อีกคนที่ลงพื้นที่คือนายกรัฐมนตรีนะครับอยู่ระหว่างทัวร์นกขมิ้น4บุรีครับ4จังหวัดแล้วก็ไปที่สุพรรณบุรีก่อนไปดูการบริหารจัดการน้ำพร้อมกับชมนายบรรหารศิลปะอาชาครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายวราวุธศิลปะอาชาลงพื้นที่พูดคุยปัญหาต่างๆที่สถานีสูบน้ำน้ำลาดน้ำเตียนจังหวัดสุพรรณบุรีจากนั้นไปชมบึงลาดน้ำเตียนซึ่งมีการใช้โซลาร์เซลล์ในการทำงานนายกก็พูดระหว่างการดูงานว่าสุพรรณบุรีบริหารจัดการน้ำดีที่สุดแล้วทั้งกรมชลประทานทหารพัฒนาตั้งแต่สมัยนายบรรหารศิลปะอาชาเป็นนายกอยู่จนถึงนายวราวุธศิลปะอาชาที่สืบสานเจตนารมณ์ของคุณพ่อจนเป็นที่ประจักษ์ว่าการบริหารจัดการน้ำที่นี่มีทั้งการเพิ่มแหล่งน้ำสร้างท่อระบายน้ำและการบริหารจัดการเพื่อไม่ให้เกิดข้อขัดแย้งของประชาชน โครงการต่างๆรัฐบาลจึงได้อนุมัติไปหมดแล้วเพื่อให้ประชาชนได้มีน้ำกินน้ำใช้และทำการเกษตรต่อไป นอกจากนี้นายกเศรษฐายังบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาสุพรรณบุรีมาไหว้พระกินอาหารขึ้นชื่อทั้งขนมสาลี่ขนมชั้นร้านแม่บ๊วยต้องยอมรับว่าเป็นขนมชั้นที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยทานมา สุพรรณบุรีจัดเป็นเมืองที่น่าเที่ยวทั้งวัฒนธรรมอาหารการกินและเนื้อเรื่องเชิงศาสนาหวังว่าคนไทยทุกคนและคนจากทั่วโลกจะได้มาเที่ยวที่นี่กันนะครับ